ล่าสุดเอาโพสต์เจ๊เอ๋ขึ้นมาก่อน เจ๊เอ๋งองแงตัวดี หรือเจ๊เอ๋เจ้าหนี้สายโหด คือข้อความที่เจ๊เอ๋พูดเนี่ยคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าที่แกเขียนเนี่ย มันเลยทำให้หลายคนบอกเฮ้ยเจ๊เอ๋ทำได้ด้วยเหรอเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยคือเหมือนกับว่าไม่อนุญาตให้ผู้สมัครทุกพรรคมาติดแผ่นป้ายหาเสียงในชุมชนก่อนเข้า มาพูดคุยกัน หลายคนก็บอก มันไม่น่าจะได้นอกจากนี้เจ๊เอ๋โพสต์คลิปก่อนนะ2 นาที
ใช่ครับมีคลิปที่แกอัดเองนี่แหละอัดตัวเองตอนที่กำลังเดินทางอยู่แล้วก็ระบายเรื่องนี้ออกมาบอกว่าไอ้ที่แกบอกว่าไม่อนุญาตให้ผู้สมัครคนไหนเข้ามาติดป้ายเรื่องของการหาเสียงในชุมชนของแกเนื่องจากว่าที่ผ่านมาเห็นบอกว่ามันจะมีคลิปทีมงานเปิดคลิปขึ้นมาหน่อยที่เจ๊เอ๋นั่งอยู่ในรถแล้วก็ นั่งเหมือนลักษณะก็คือบ่นไปด้วย2 นาทีเต็มๆโดยคอมเมนต์ก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเจ๊เอ๋เองเนี่ยพูดทำนองบอกว่าเนี่ยอันนี้แกนั่งแบบสบายใจมากบอกที่ผ่านมาเองเนี่ยนักการเมืองเข้ามาในพื้นที่ได้ตลอดเวลาหาเสียงแต่ถึงเวลามีปัญหาไม่เคยเห็นหน้าใครเลยเอาลองฟังดูครับ
มาตอบ ที่กูโพสต์ไปว่าห้าม คนที่คอมเมนต์นะกูก็เข้าคลิปนี้ <coughs> มาตอบที่กูโพสต์ไปว่าห้ามผู้สมัครทุกพรรคเข้ามาหาเสียงในชุมชนคือบางครั้งอ่ะ <coughs> คนที่คอมเมนต์นะกูก็เข้าใจเนาะบางครั้งก็ไม่รู้หรอกว่าไหนแต่ ก็คอมเมนต์ไปก่อนเลยคอมเมนต์เอามันสนุกก็แบบบอกว่ากูอยากได้แสงก็เลยพวกมึงอะเกาะแสงเฉิดฉายเกาะติงกูอยู่มาฟังให้จบแล้วฟังให้ครบ การที่กูบอกว่าไม่ให้สมาชิกหรือพรรคใดมาติดป้ายมาหาเสียงในชุมชนกูเพราะที่ผ่านมาในการเลือกตั้งทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหรือว่าการเมืองใดๆชุมชนกูเป็นชุมชนอำเภอในเมืองแต่ทุกคนจะใช้คำเหตุผลเวลาชุมชนชาวบ้าน เดือดร้อนเขาจะใช้เหตุผลว่าเขาเข้ามาในชุมชนนี้ไม่ได้แต่เวลาหาเสียงมึงเข้าได้กระทั่งรอกูอยู่หน้าประตูกูขี้ให้เสร็จมึงก็ยังรอกูอยู่ได้เพราะฉะนั้นกูเป็นประธานชุมชนกูก็จะบอกว่าห้ามอย่างเมื่อวานก็มีเข้ามากูบอกกูห้าม แต่เราคุยกันได้ในการที่กูโพสต์กูก็บอกว่ากูห้ามทุกพรรคห้ามแปะห้ามมาขอเสียงห้ามมาหาเสียงแต่ถ้าคุยกันได้กูถึงจะอนุญาตให้เข้ามาเพราะอะไร คุยกันก่อนถ้าพวกมึงได้ ชุมชนกูต้องอยู่ในสายตาพวกมึงไหมจริงไหมนี่คืออะไรพวกมึงไม่ได้อยู่ในชุมชนกูทำไมล่ะทำไมสารแหน่ล่ะทำไมคอมเมนต์ล่ะทำไมรู้ล่ะ ไม่ต้องเยอะไปดูก่อนว่าไหนไปดูก่อนนะว่าไหน ไปดูไปแยกแยะให้มันชัดเจนก่อนกูไม่ชอบพูดเยอะบางครั้งอ่ะรู้ให้มันจริงถ้าไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เขาอย่าสารแหน่ชุมชนกูทุกวันนี้ไม่มีไฟฟ้ากูต้องดิ้นรนกันเองใครที่เป็นคนดิ้นรนกูได้ไงดิ้นรนถนนหนทางเนี่ย ถนนเนี่ยกูก็เป็นคนดิ้นรนมา กูถามว่าเวลาที่ประชาชนเดือดร้อนไม่เคยมีใครเข้ามาแต่เวลานี้ทุกคนจะมาหาเสียงกูบอกให้มาคุยกับกูหมายถึงว่าเราต้องมาคุยกันก่อนว่าคุณได้แล้วคุณจะไม่ทิ้งเราคุณจะต้องเห็นหัวพวกเราพวกเราจะต้องอยู่ในสายตาพวกคุณนี่คือเหตุผลที่กูพูดทำไมเหรอมึงอยู่ในชุมชนกูเหรอรู้ดีสารแหน่เลอะเทอะเปอะเปื้องพวกมึงอะเลอะเทอะในพื้นที่ของกูนี่กูโพสในพื้นที่ของกูถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของกูไม่ต้อง หรือถ้าไม่รู้จริงไม่ต้อง กูก็ไม่ชอบเหมือนกันฟาดมาฟาดกลับกูไม่ชอบอย่ามาล้ำเส้นกูกูเป็นประธานชุมชน กูเป็นคนขอเองไฟน้ำถนนหนทางพวกมึงอยู่กับกูเหรอพวกมึงมาขอช่วยกูเหรอเวลาชาวบ้านเดือดร้อนนะใครล่ะ
เจ๊เอ๋สไตล์เขาเป็นอย่างนี้อยู่แล้วคุณผู้ชมฮะแล้วก็ถ้าฟังเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋บอกคือสารแหน่พวกมึงอะอยู่ในชุมชนกูเหรอแล้วประเด็นที่เจ๊เอ๋พูดก็มีคนเห็นด้วยแต่บางคนโทษนะก็บอกอ่านแล้วสะดุดใจตะกะบงบงสิ่งที่คุณกำลังทำไม่ใช่ห้ามติดป้ายแต่มันคือการปิดกั้นสิทธิ์รับรู้ข้อมูลของคนในชุมชนพื้นที่สาธารณะมันชุมชนคุณที่ไหนแต่เจ๊เอ๋ก็บอกคุณแล้วเวลาฉันขอน้ำขอไฟอะสารแหนมาวิจารณ์เวลาชาวบ้านไม่มีน้ำไม่มีไฟอะสารแหนมาช่วยไหมแต่ปรากฏบอกว่าเฮ้ยชุมชนมันไม่ใช่ของเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่ามีบางคนไปคอมเมนต์บอกแล้วคุณคือใครกล้าประกาศใครเข้าได้ใครเข้าไม่ได้ต้องมาขออนุญาตติดป้ายจากคุณกฎหมายเลือกตั้งเขาชัดเจนอยู่แล้วนี่ฮะมีบางคนบอกไม่ใช่ให้ใครบางคนตั้งตัวเป็นเจ้าของชุมชนแล้วใช้อำนาจมาตั้งกฎเกณฑ์แบบอำเภอใจคือกำลังว่าเจ๊เอ๋แล้วก็สอนเจ๊เอ๋ด้วยว่าไอ้ตรรกะแบบนี้ระวังผิดนะล่าสุดคุณผู้ชมฮะขอภาพคลิปก่อนนะผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสระบุรีคุณณัฐวรรณวงศ์อิสรภาพลงไปเจอเจ๊เอ๋เลย อ่ะอย่างนี้เอ๊ะผอ.สารแหนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เพราะเจ๊เอ๋บอกอย่าสารแหนนะปรากฏว่า
ครับ
อ่อนลงเยอะ เจ๊เราอ่อนลงเยอะเอาเปิดเต็มจอหน่อยดินี่ไม่ได้ว่าผอ.สารแหนมั้งปรากฏว่าผอ.แกลงไปที่พื้นที่ปรากฏเจ๊เอ๋บอกไม่ได้มีเจตนาเลยจะไปกีดกันพรรคการเมืองเพียงแต่หมู่บ้านเป็นพื้นที่เอกชนเข้าออกหมู่บ้านเนี่ยมันก็คือบุคคลภายนอกก็ต้องขออนุญาตประธานชุมชนไงเพื่อให้เกิดความเรียบร้อยและวันนี้เห็นบอกว่าท่านผอ.กกต.สระบุรีบอกเจ๊เอ๋การหาเสียงเนี่ยมันต้องเท่าเทียมนะเจ๊เอ๋ก็บอกเจตนาของเจ๊เอ๋เนี่ยคือไม่ได้สนับสนุนพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเข้าใจอยู่แล้วที่โพสต์ออกไปอาจทำให้คนเข้าใจผิดกกต.จังหวัดก็เลยเตือนเจ๊เอ๋ว่าต้องระวังนะเจ๊เอ๋ก็บอกอะได้เดี๋ยวถ้าอยากให้เอ๋ช่วยอะไรเนี่ยในการประชาสัมพันธ์เลือกตั้งเจ๊เอ๋ก็พร้อมช่วยโดยเฉพาะเรื่องการขายสิทธิ์ขายเสียงเจ๊เอ๋ไม่เห็นด้วยไหนขอฟังเสียงหน่อยสิไม่มีสารแหนมั้งตอนนี้มีไหมเดี๋ยวขอฟังเสียงหน่อย
มีงานแล้วพี่ลงรูปท่านได้ไหมว่าจะช่วยเป็นประชาสัมพันธ์ให้ค่ะคุยแล้วเนาะอะไรเงี้ยได้ยินดีมีอะไรเรียกใช้พี่มีงานกิจกรรมอะไรเรียกใช้พี่ ช่วยได้ทุกอย่างเท่าที่ทุกคนอย่างวันนี้ก็ให้ไปอะไร อัยการเนี่ยเขาจะให้พี่แล้วพี่ลง
อุ้ยเจ๊เอ๋หวานนะเสียงหวานในที่มันขอเสียงเมื่อกี้หน่อยเปิด2จอเอาเสียงเมื่อกี้หน่อยชนกับตอนที่เจอท่านกกต.จังหวัดหน่อยเอาเสียงเมื่อกี้ดิ ทีมงานเสียงเมื่อกี้เนี่ยไอเสียงที่
ทีนี้
เปิดเสียงเมื่อกี้
มาตอบที่กูโพสต์ไปว่าห้ามผู้สมัครทุกพรรคเข้ามาหาเสียงในชุมชน
นี่แล้วเปิดลำโพงซ้ายลำโพงซ้ายตอนคุยกับกกต.
จะช่วยเป็นประชาสัมพันธ์ให้ค่ะคุยแล้วเนาะแล้วพี่ลงรูปท่านได้ไหมว่าจะช่วยเป็นประชาสัมพันธ์ให้ค่ะคุยแล้วเนาะ
เห็นป่ะแล้วเปิดลำโพงขวาต่อเนื่องลำโพงขวาต่อ
มึงอะเกาะแสงเฉิดฉายเกาะติงกูอยู่มาฟังให้จบแล้วฟังให้ครบ การที่กูบอกว่าไม่ให้สมาชิกหรือพรรคใดมาติดป้ายมาหาเสียงในชุมชนกูเพราะที่ผ่านมาในการเลือกตั้งทุกๆครั้งไม่ว่าจะเป็นท้องถิ่นหรือว่าการเมืองใดๆ ชุมชนกูเป็นชุมชนอำเภอในเมืองแต่ทุกคนจะใช้คำเหตุผลเวลาชุมชนชาวบ้าน เดือดร้อนเขาจะใช้เหตุผลว่าเขาเข้ามาในชุมชนนี้ไม่ได้แต่เวลาหาเสียงมึงเข้าได้
นี่อ่ะเปิดลำโพงซ้ายเปิดลำโพงซ้าย
ให้ไปอะไร อัยการเนี่ยเขาจะให้พี่แล้วพี่ลงรูปท่านได้ไหมว่าจะช่วยเป็นประชาสัมพันธ์ให้ค่ะคุยแล้วเนาะอะไรเงี้ยได้
นี่น่ารักนะพอลำโพงซ้ายแล้วจะให้พี่ช่วยอะไรไหมคะจะให้ลงรูปไหมจะให้พี่ลงรูปไหมแต่พอไปลำโพงขวาปุ๊บสารแหน่นี่ฮะ
เสียงสอง
อ้าวล่าสุดเราเลยไปเจอเจ๊เอ๋
ครับ
เจ๊เอ๋บอกเป็นอะไรเนี่ยคือล่าสุดต้องให้ความเป็นธรรมเจ๊เขานะจริงตัวจริงแกน่ารักนะเจ๊เอ๋อะเจ๊เอ๋ว่ายังไงบ้างวันนี้
ครับ แกยืนยันก่อนสิ่งที่ชาวบ้านหรือแม้กระทั่งคนที่ไปคอมเมนต์ในโซเชียลเนี่ยว่าแกไปหิวส่งหิวแสงแกบอกแกไม่ได้หิวแสงสิ่งที่ทำไปหรืออัดคลิปลงไปเนี่ยทำเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของชาวบ้านเพราะที่ผ่านมาหมู่บ้านแกจริงๆแกเป็นประธานชุมชนนะฮะ
ใช่เอางี้คือตัวจริงเจ๊เอ๋เป็นคนน่ารักคืออันนี้ไม่ได้เข้าข้างแกนะแกเป็นคนปากร้ายใจดีเจ๊เอ๋แต่จริงแล้วแกช่วยเหลือคนเยอะนะและไอ้ที่แกแวบๆเนี่ยคือไอ้พวกมายืมเงินแกแล้วไม่ยอมใช้
ครับ ใช่
อ่ะต่อ
ใช่ แกบอกที่ผ่านมาหมู่บ้านเนี่ยถูกทอดทิ้งมานานไร้การดูแลโดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้าและก็ถนนหลายสิบปีแล้วที่ผ่านมาตัวแกเองนั่นแหละต้องมีการลักษณะก็คือไปเรียกร้องเองอย่างดูเนี่ยเหมือนแกชี้ให้ดูเหมือนถนนหน้าบ้านมันก็ยังมืดๆอยู่แบบนี้ฮะเจ้าตัวบอกแบบนี้ว่านักการเมืองทั้งระดับท้องถิ่นระดับชาติเคยเข้ามาหาเสียงติดป้ายแต่ที่ผ่านมาไม่เคยทำจริงได้เลยไฟฟ้ามืดยังไงก็มืดอยู่อย่างนั้นไม่เคยมีนักการเมืองคนไหนที่รับเลือกตั้งแล้วเข้ามาถามไถ่ความลำบากของพี่น้องประชาชนในชุมชนหลังจากชาวบ้านเลือกไปแล้วคุณก็ไม่กลับมาอีกแล้วเจ๊เอ๋บอกเวลาคุณมาหาเสียงคุณเข้ามาในชุมชนโดยที่คุณไม่ต้องมาขอประธานชุมชนแต่เวลาคุณจะมาแก้ปัญหาคุณนั้นบอกเข้าหมู่บ้านไม่ได้เพราะหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเอกชนแกก็เลยมองว่าอะถ้าอยากจะมาติดใช่ไหมมาหาแกก่อนได้ไหมแล้วมาบอกกับชาวบ้านมาคุยกับชาวบ้านจะทำอะไรมาสัญญาชาวบ้านก่อนให้ชาวบ้านรับรู้แล้วจะติดก็ค่อยติด
คือกำลังจะบอกว่าประเด็นเนี่ยถ้าพูดฟังจากเจ๊เอ๋ก็คือ ก่อนหน้าไฟไม่มีคุณไม่เคยเข้ามาหาและพอหาเสียงเสร็จปุ๊บคุณก็จะมาอ้างว่าเข้าไม่ได้เพราะเหมือนกับโดนกีดกันเขาก็ถามง่ายๆแล้วตอนไฟไม่มีพวกฉันไปหาคุณทำไมคุณไม่ช่วย ทีตอนนี้เนี่ยอยากจะมาหาฉันก็น่าคิดนะอันนี้ที่เจ๊เอ๋แกพูด
ครับ
นี่เอาฟังเสียงเจ๊เอ๋หน่อยฮะ
สิ่งที่พี่โพสต์พี่บอกห้ามทุกพรรคการเมืองจำไว้นะทุกพรรคการเมืองแปะป้ายหาเสียงก่อนเข้ามาคุยกัน ถ้าเข้าคุยกันก่อนได้เมื่อวานมีเข้ามาพี่บีบแต่แป้นคุยกันก่อน คุณพรรคไหนเบอร์อะไรถ้าคุณได้แล้วคุณได้เสียงจากพวกเราไปแล้วคุณอย่ามองข้ามหัวพวกเรานะเสียงพวกเราเพราะอะไรชุมชนพี่น้ำไม่มีไฟไม่มีเห็นไหมไฟมีแต่บ้านพี่มีแต่บ้านพี่พี่ให้ยัดเยียด จับยูให้พี่มาเป็นประธานชุมชนพี่ก็มาขอเลยถนนหนทางแล้วทุกคนชอบอ้างว่า ไม่ได้มีหน้าที่ตรงนี้ไม่สามารถทำได้โยนขี้ไปให้เจ้าของชุมชนซึ่งเจ้าของชุมชนให้เราทุกอย่างแต่คุณไม่ทำคุณก็จะอ้างแต่ไอ้มุกเดิมๆเก่าๆสมัยล้าสมัยของเขาพี่อยู่อำเภอเมืองแต่เราถูกมองข้ามไฟไม่มีอำเภอเมืองอะไรไปดูบ้านอื่นกับเมืองอื่นก็ได้ตำบลแบบนี้แบบหลังอะไรหน้าเขาอะยังมีไฟบ้านพี่ไม่มีไฟนะจ๊ะนี่คือไฟบ้านพี่ทั้งนั้นเลยไฟเงินส่วนตัวทั้งนั้นถ้าคุณได้คะแนนเสียงจากชุมชนเราไปแล้วบ้านเรามีบ้านเลขที่400กว่าถ้าคุณได้ไปแล้ว คุณอย่ามองข้ามหัวพวกเรานะ คุณพวกเราเดือดร้อนพวกคุณต้องช่วยเรานะเราก็อยากได้นักการเมืองที่คุยได้อะพูดได้ถามได้ไอ้แค่เรื่องแค่นี้เรายังพูดถามไม่ได้เลยมึงจะเป็นนักการเมืองแทนตัวแทนประชาชนได้ไงวะ คือเพจนั้นน่ะพี่ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ ก่อนที่จะทำคุณอย่าคิดว่าคุณเป็นเพจใหญ่คุณจะมาอะไรกับใครก็ได้คุณต้องดูตัวคุณเองด้วยคุณทำหน้าที่คุณไปฉันทำหน้าที่ฉันมาถามว่าเวลาเขมรมันทำอะไรประเทศไทยไม่เห็นไปรวมด่ากันมันล่ะอะมึงเวลานี้มึงควรเอาเวลาไปดูแลประเทศไทยกันดีกว่าไหมบาทสลึงไม่เคยออกแต่แบบอยากจะเหลือเกินปั่นไปเลยจ้ะเพื่อยอดไลค์เพื่อรายได้ตัวเองเชิญตามสบายเพราะว่าพี่ไม่เคยให้ค่าเพราะไม่มีราคากับพี่ไง พี่ไม่เคยสนใจถามว่ามาเอาพี่ไปปั่นใหญ่ไหมพี่เป็นประธานชุมชนและชุมชนนี้พี่เป็นคนดูแล พี่ทำได้ไหมพี่ก็ห้ามได้อะและพี่ไม่ได้ห้ามเฮ้ยมึงห้ามเข้ามาเลยนะพี่ห้ามทุกพรรคแต่มาอะไรกับพี่อะไรกับพี่อย่าไร้สาระสิ่งที่พี่โพสต์พี่บอก
นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็อ้าวสไตล์เจ๊เอ๋นั่นแหละแต่จริงๆแล้ววันนี้กกต.เขาขอว่าจะเข้าชุมชนเจ๊เอ๋ห้ามไปกันนะมันเป็นการเหมือนกับไปปิดกั้นมันอาจจะละเมิดเจ๊เอ๋อาจจะผิดได้เจ๊เอ๋ก็บอกอยากมาก็มาแต่ก็ต้องรับปากดีว่าเวลาชาวบ้านเดือดร้อนคุณเคยมาไหมล่ะก่อนหน้านี้